สวัสดีคนดูทุกคน มา เริ่มตามล่าหาตัวตึงอีกเหมือนเดิม <laughs> โอ้เพื่อน ตึงนะนี่ เอ เอ <laughs> ที เอ เอ ด้วย วันนี้สุ่มไปเจอแต่ตี เอ เอ ไหนอะไหนอะ ไปไหนนี่นี่นี่มันอยู่นี่
First blood.
หัวแตก <laughs> ได้มาแล้วสองคิว จะได้ตัวตึงหรือเปล่าเอ่ย จะได้ไหมเอ่ยตัวตึงเนี้ย โอ้ยไม่แตกโอ้ยล่วงโอ้ตาย อืม ต้องไปตั้งต้นใหม่อีกอยู่ทางไหนกันไม่รู้เฮ้ยฝั่งนี้มีตัว ไหนวะ อ้าวไม่โดน อยู่ไหนวะ อ้าวไม่ตายอีก เอ้า มือลั่น มันไม่ล่วงเหรอ ไปทางไหนวะ เฮ้ยเสียงวิ่งอยู่ข้างบนอยู่เลย แตก เฮ้ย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 ไหนวะอ๋อนี่ สวย อ้าวแสดงว่าเพื่อนตึงอยู่เนี่ย ฮะ โอ้เนี่ย เพื่อนในสามคิวแล้ว เอเอทำไมอยู่ท้ายครับวะโอ้ ไม่ใช่แล้วของปลอมมั้งเนี่ย
ขอบคุณนะ
<laughs> สงสัยเจอของปลอมแล้ว อยู่ทางไหนเอ่ยโอ้นู่นนู่นนู่นโอ้
ช่วยด้วย
เอ้า เฮ้ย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 มันตันเอ้า เพื่อน อยู่ไหนอะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ย แตก เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ อ๋อนี่นี่ เอ้าไม่โดนโอ้ยโดนสวน มันเอา skill เร็วมา เอาเพื่อน สวย เอา จะได้คิวอยู่ไหมเอ่ยดูดิ โอ้ไม่ได้เลย มีปืนชาร์จเลย เพื่อนไม่แบ่งปืนชาร์จเลยลงไม่มีปืนชาร์จมันเล่นไม่ได้ จอบดูมันดิ มันชอบมีตัวหลอยมาตรงเนี้ยมันมาเข้าหลัง โอ้นั่งไงนั่งไงนั่งไงยิงนี่เออโอ้ย damage เข้าไม่กี่นัดเอง
ช่วยด้วย
เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้แหละดักเลย โอ้ยแต่มันมีปืนชาร์จหรือเปล่าวะอุ้ยมันมาแล้ววะ มันมาทางไหนดูดิ อ๋อมันมาฝั่งนี้ เราไปฝั่งนี้งั้น ดักมันฝั่งนี้เออ อ้าวไหนอะ ไอ้บ้าเอ้ยมันไปทางไหนอะ ไม่เห็น
เก็บของตรงนี้
มันไปไหนวะ โอ้นู่นแม่งเอ้ยไปโผล่อยู่นู่น โอ้ยไม่แตก เพื่อน mark
ตรงนั้น
mark mark แล้วเพื่อน อยู่ฝั่งนี้ ยิงให้หน่อยน่ะมันตั้งไอ้วอมาแล้วลุงไปไม่ได้โอ้ยตายวงแง่เลย เออสวย ไปแล้วจ้า เดี๋ยวจะตายวง หุ้ย หุ้ยเพื่อนจะตายเฮ้ยมันตายวะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งโอ้ยนั่งไงมาแล้วสวย <laughs> มันล่วงรูมาพอดีสวยเลย สุดยอด <laughs> เอาได้คิวเพิ่มมาแล้วอย่างน้อยก็หนึ่งคิวแล้วว่า เอา
ของอยู่นี่
ขอลูกซองยาวเขาว่า
ขอบคุณนะ
ขอสักสองคิวอะ จะตามเพื่อนทันไหมเนี่ย โอ้เพื่อนได้ห้าแล้ว ลุงได้สามอยู่เลย อืม อะ ลุย เอาเพื่อนไม่มาสักคนเลยโอ้ตายแล้วลุงมาคนเดียวด้วย จะรอดไหมเนี่ย หายเงียบ แสดงว่าสายแอบโอ้นั่งไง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 โอ้ยไม่ยิงไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด เราอยู่คนเดียวด้วยไม่เปิดไม่เปิด เฮ้ย เสียงไอ้วอเพื่อนเนี่ย หลอนละเฮ้ยมีตัวมีตัว เสียงมีตัว ไหนวะเสียงอยู่ฝั่งไหนวะ เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ยข้างหลังนี่วะ เสียงอยู่ข้างหลัง ไหนอะมาดิโผล่มาดิโผล่มาดิ แตก
First blood.
แตกอืมได้แล้วหนึ่งคิวเฮ้ยเฮ้ย ลุยแม่งเลยแล้วกัน ไหน เฮ้ยหลอยหลอยเราไปหลอยหลังมันดีกว่าวะ ไป ย่อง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 อุ้ยตายวงกันเนาะ แตก เอ้ย เย้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยตายวงตายวง ขอปั๊มยาก่อนแล้วกัน เฮ้ยวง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  ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเออสวย ไปสองคิว สุดยอด ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ลุงด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเด้อคนดูขอบคุณจ้า